เจ๊ตัวเอง กลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านไม่รู้ที่โล โอ้โอเคโอเคโอเคตอนนี้แมวผมมาลองนะครับขออภัย อ่าวันนี้เรามาพบกับเกม Door Kicker Action Squad นะครับ ก็มุมขวาล่างเขาก็มีเขียนว่า Door Kicker สอง Task Force North ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นภาคนี้นะครับ ภาคหนึ่งนะครับ มันมีการออนไลน์ Co-op ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีเพื่อนก็สามารถชวนมาเล่นกันได้นะ ผมขอดูเรื่องซาวสักครู่ โอเค ประมาณนี้ ผมลูบหัวแมวด้วยนะ ตอนนี้ผมจับมือเดียว โอเคแล้วมากด play ผมเล่นไปนิดนึงแล้วนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้ก็ ถือว่าแบบ ก็สนุกใช้ได้เลยนะ ถึงจะเป็นเกม แปด bit pixel มองจากด้านข้างแบบนี้ แต่ว่ามันก็สนุกใช้ได้เลยครับ ผมเล่นไปสามด่านแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ด่านแรกนะครับ นี่ครับ มันก็วางแผนให้เรา co-op ได้ นี่ Player วัน ก็เขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจริงๆตรงนี้เราเปลี่ยนได้ Assaulter เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเราจะเป็นนี่ไหม Breacher เนี่ยหน้าเหมือนฟิลเลยนะครับ Difficulty Easy นี่เล่นง่ายนะครับ มาดูนี่ครับ ความยาก แอล โอ แอล คืออะไรนี่คือไม่รู้เลยเขาว่าหมายความว่าไง นี่ก็เป็นโล่นะครับ ใช้โล่ นี่ก็ ความความยาก สูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน เคยเคยลองเล่นแค่อันแรกนะครับ คือ Assaulter ไปอย่างเดียว นี่ก็เป็น Recon ระดับ Medium นะครับ นี่ก็เป็น Off Duty Guy หมดแล้วครับ ก็หลักๆมีแค่นี้ มาเดี๋ยวผมจะลอง ตัวธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ ตัวแรก Assaulter ตรงนี้ก็ skill เราสามารถ อัพได้ มันจะมี point ด้านบนให้นะครับ แล้วก็อัพไปตามจุดตามจุด แล้วก็ปลดล็อก อันนี้ใหญ่ๆไปนะครับ อืม เป็น skill ใหญ่ๆนี่ไป อันนี้ผมปลดล็อกนี่ไป Barricade Shooting นะครับ ก็น่าจะ shoot ประตูได้ แล้วก็ Physical อะไรมาดู Melee Defense นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูเรื่องของ Primary Weapon นะครับ ก็ มีอาวุธอะไรให้เราเลือกบ้าง ก็นี่ครับ เอ็ม พี ห้า เอ สาม เอส เอ็ม จี ก็ Submachine Gun นี่ก็ ยู เอ็ม พี จุดสี่ห้า ก็ Submachine Gun อีก นี่ก็ เอ็ม พี เจ็ด ก็ Submachine Gun นี่ก็ พี เก้าสิบ Submachine Gun นี่ก็ เอ็ม สี่ นี่ปืนอะไรอันนี้ผม ไม่แน่ใจว่าคือปืนอะไร เอ็ม ซี เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ ก็เป็นปืนลำดับสุดท้ายเลย เป็นปืนที่ดีที่สุดด้วย ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ ผมจะลองเก็บแต้มไป มันใช้แต้มที่เป็นดาวที่อยู่มุมเนี่ย ที่เป็นด้านล่างของรูปประจำตัวเรานะครับ ที่มันมีรูปดาวเนี่ย มีเลขสามอ่ะ อันนี้ตอนนี้ผมมีสามดาว แล้วผมเผลอตอนแรกมี มีสามดาวนี่แหละ เผลอเอาไปซื้อ ยู เอ็ม พี ไง ผมอยากลองไง อืม เดี๋ยวผมจะเก็บไปครบสิบดาว แล้วก็ซื้อไอ้ปืนสุดท้ายเลย นี่ก็มีเกียร์ก็จะเป็นเรื่องของ Body Armor นะครับ อันนี้ก็เป็น Max Reload ไวหรือเปล่า นี่เป็น Extra Gear ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนเกียร์นี้ก็เป็นเรื่องของระเบิดต่างๆนะครับ Flashbang Frag Grenade แล้วก็ Smoke อ่า มี Breaching Charge ด้วยนะครับ ใช้สองดาว โอ้ เกมนี้ก็ไม่ใช่กะโหลกกะลาเลยนะ มีการใช้กลวิธีกลยุทธ์ในการเข้า เข้าบุกเลยนะครับ โอ้โห อันนี้คืออะไรอะ Max Ready ผมไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรนะครับ อืม ตรงนี้ก็เป็น มันเป็น skill สุดท้าย อันนี้คือเหมือนว่าเขาให้เราเก็บแต้มฆ่าคนมันก็สะสมสะสม stat ไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถเอา stat ตรงนั้นมาใช้งานได้นะครับ เหมือนชาร์จพลังอะพูดง่ายๆ เขาจะให้เราเลือกเราจะใช้อะไร มี sniper support กับ light machine gun นะครับ ก็เอา sniper ไปก่อน มา ready นี่ครับ นี่คือด่านแรกนะครับ นี่ก็คือการควบคุมก็ใช้ลูกศรนะครับ ซ้ายขวานั่งลงได้ ส่วนกระโดดใช้ space bar ส่วนยิงรัวนี่กด กดตัว S นะครับ เปลี่ยนแม็กก็กดตัว R กด Alternate ก็คือมันจะเล็งครับ ใช้เลเซอร์เล็ง แต่มันยิงได้ออกทีละนัดแล้วมันจะช้ามาก แต่ว่าศัตรูโดนทีเดียวตายนะครับ ส่วนกดชิปมันจะนั่งย่อแล้วให้เราเลือกครับ อันนี้คือให้เราเลือกด้านบน แต่ด้านบนเนี่ยเราต้องรอ stat ก่อน คือเราต้องฆ่าไอ้พวกนี้ครับ เพื่อว่าช่วยตัวประกันประมาณนี้ มาเดี๋ยวผมจะลองดู นี่ไง เห็นไหม มันไม่ เอ้ย มันไม่ใช่กะโหลกกะลานะครับเกมนี้ คือเนี่ยถ้าเรายิงไปเรื่อยๆ มันยังไม่ เป้ายังไม่บานนะ ถ้าเราสเปรย์รัวจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดู เห็นไหมครับ สายเลยครับ ถือว่าใส่ใจเรื่องนี้มาก เห็นไหม ด้านบน ด้านบนมุม มุมบนซ้ายเนี่ยมันมี มีอันนี้ขึ้นมาแล้ว ขีดขึ้นมาแล้ว นี่คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ อ่า เดี๋ยวต้องรอมันโหลดเต็มนะครับ ตรงนี้ก็ จัดต้นคริสต์มาสนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร เปิดประตู เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลอง อุ้ย มีโจรอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย ตัวประกันสามารถตายได้นะครับ ต้องระวัง นี่คือตัวประกัน ไป สองคน มาเดี๋ยวผมจะลองใช้การเล็งแบบ alternate ให้ดูนะครับ ว่ายิงแบบใช้เลเซอร์เล็งมันเป็นไง เรียบร้อยครับ นัดเดียวจอด แต่มันจะช้าเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวผมใช้นี่ให้ดู อ่า stat ที่มันโหลดนะครับ นี่เราก็สามารถเลือกได้ ว่าจะใช้อะไร Respawn Player ได้ด้วย Extra Life ก็ได้ คือมันถึงหลอดไหนแล้วก็ใช้ได้แค่นั้นนะครับ นี่ก็ปฐมพยาบาลนะ อ่า ลองนี่แล้วกัน Body Armor แล้วกดตัว S ไป อ่า เราก็ได้ใส่เกราะขึ้นมา ก็จะเพิ่มเกราะมา เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ
Mission accomplished.
สามดาวนะครับ ถ้าเผลอฆ่าตัวประกันไปก็เตรียมตัวลดดาวได้เลย เหลือแค่หนึ่งดาวแน่นอน นี่ จะให้ดูตรงนี้มันมีนี่ขึ้นมาแล้ว skill นะครับ แล้วก็กดดูไปว่าเราจะบวก skill อะไรได้บ้าง เนี่ยเขามีเพิ่มให้มาสอง point นะ แล้วก็บวกไป อ่า ผมก็เอาแค่นี้แล้วกันนะ เหลือหนึ่ง point อืม แล้วกดไป ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็น Breacher มันนะครับ โอ้ มันไม่ได้มีแค่ปืนแค่นั้นนะ โอ้ มีปืนเพิ่มนะครับ ถ้าเราเล่นตำแหน่งอื่นไปก็เล่นคา Rainbow Six เลยนี่หว่า หรือเปล่า นี่เป็น pump action เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นี่น่าจะเป็นซอง auto นะครับ ใส่กระสุนไปแล้วก็ขึ้นลำครั้งเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ป่าววะ ลืม ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ หรือว่า หรือว่าใช่วะ ลืม ไม่ได้เล่นนาน นี่ก็ อันนี้น่าจะใช่ของจริงมั้ง semi auto เนี่ย ใส่ลูกไปแล้ว แล้วก็ยิงเลย ปุ้ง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 เลย นี่ก็ เอส เค สิบสอง นี่ก็ไซก้า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คล้ายลูกซองจอห์นวิกนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อรุ่นนะ ผมก็เรียกติดไปว่าลูกซองจอห์นวิก อันนี้ก็ pump action เฝ้าไล่ ส่วนนี้ก็ปืนของลีชั่นเลยครับ ลีชั่นกับคุณหญิง ซิกสิบสองเนี่ย อ่า เรามาดูเกียร์ เกียร์ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะ โอ้ อะไรเนี่ย Speed Loader เนี่ยผมอยากลองซื้อ Breach Charge นะ อยากรู้ว่าเป็นไง อุ้ย โอ้โห มีนี่ด้วยนะครับ Dragon Beach ไอผมไม่รู้ว่าอ่านมาถูกป่ะนะ แต่ผมเคยเห็นเวลายิงอ่ะ มันจะทำให้ไฟไหม้เหยื่อนะครับ โอ้โห นี่น่าสนใจมาก โอ้ อันนี้เป็น Breacher Salt นะครับ ก็สว่านตัดเจาะ อืม น่าสนใจ ผมจะลองเป็นนี่แล้วกัน มันมัน หน้าตามันคล้ายฟิลเลยแต่ หรือเปล่าวะ มันเสี่ยงทำให้ตัวประกันตายเหมือนกันนะ โอ้ครั้งนี้ครั้งนี้ต้องต้องถีบประตูสองสามรอบนะครับนี่เหมือนเหมือนเหมือนตี barricade เลย ถ้าถ้าเราตีทีหนึ่งมันจะมาเลยมันมันจะมองครับ ตูมโอ้โห โคตรแรง โอ้โห ผมแนะนำเลยลูกซองนี่จอดเลย อ้าวเมื่อกี้ผมกดผมกด alternate แล้วไอ้ลูก Dragon Breath ที่มันขึ้นด้านมุม มุมมุมซ้ายล่างมันหายไปนะครับ อ๋อมันมันเอาเข้ารังเพลิงนี่ อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว มันเป็น buckshot ลูกเดียวอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนั้นผมจะลองยิงดูนะ ตูม อืมโอ้ผมว่าใช้ลูกซองนี่แหละดีที่สุดแล้ว แต่ประเด็นคือแม่งเสี่ยงที่ตัวประกันแม่งจะโดนไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นนี้เดี๋ยวผมจะ ผมจะยังไม่ใช้ไอ้นี่ก่อนนะยังไม่ใช้ Dragon Breath นะ เดี๋ยวตาย แค่นี้ยังเกือบตายเลย กระจกทำลายได้นะครับไม่ต้องห่วง เกมนี้มันบอกเลย ปีนได้ ผมแนะนำให้พังมันจะอย่างนี้อ่ะ Dragon Breath ไปเลย จะโดนหัวตัวประกันไหมเนี่ย โอ้ยเลือดกระจายเลยอ่ะ สมองกระจุย ไปไปไป ดูห่างๆมันก็คล้ายสเลดเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะใช้ Dragon Breath นะผมว่าหวังว่าคนจะไม่โดนตัวประกันนะ เอ้ยยิงไม่ได้อ่ะ ผมกดผิด
Mission failed.
อ๋อ ขออภัยขออภัย ขออภัยจริงๆ
The gun and the guts.
เอ้าเอา เอาปืนลูกซองยิงยิงยิงพังประตูได้เลยนี่ว่าโอ้ยเยี่ยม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  เอาโอเคโอเคยิงสามรอบนะ เออเอาเฮ้ยทำไมอันนี้รอบเดียวอ่ะเอาถ้าใกล้ๆอาจจะรอบเดียวมั้ง อืม มันโหดเกินอะใช้ลูกซองอะ คือมันเผาขนเลยอะมันเผาขนจริงๆอะ ใช้ Dragon Breath ตูม ใส่ Dragon Breath อีกลูกนึง ไปคนไป ผมไม่แน่ใจว่า Dragon Breath มันยิงทะลุประตูได้หรือเปล่านะ ไม่น่าได้นะมันมันไกลเกิน ไม่เป็นไร นั่นไง พอเลย ถ้าตัวประกันตายผมพอเลย เฮ้ย ลองเปลี่ยน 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 อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนี่นะ เลื่อยว่าเป็นไง ตูม ตูม เออ มันต้องอย่างนี้ จริงๆถีบล่อมาดีกว่า ผมจะทำ ผมจะลองถีบล่อมา อันนี้ไม่ได้ละ อืม แค่หันมาหน้าก็หาย อืม จะเสียเวลาคุยหนู ไป มันก็ยังมีลูกพิเศษให้เรานะ มันไม่ใช่ลูกดราก้อนบีดมั้งนะ ผมไม่แน่ใจนะ กระจุย ไปตัวประกัน ตัวประกัน ตัวประกัน ผมว่าผมต้องใช้ลูกดราก้อนบีดอะ เปิดประตูไปแล้วก็ดราก้อนบีดอัดเลย ตัวประกันเกือบด้อง ไป จริงๆมันขึ้นทางนี้ได้ครับ โอ้ยโอ้ยกดผิด กดผิด อ๋อ มันคืออะไรเนี่ย อันสุดท้าย อ๋อ อ๋อ ก็คืออันที่เราเลือกมานะครับ ตอนแรกเรายังไม่ได้ใช้ดราก้อนบีดนี่หว่า ขออภัย ขออภัย โอ้โห คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ด้านบนดูนะ มีพลังงานหมดด้วย อ้าว ขึ้นทางไหนวะ เอาขึ้นด้านบนได้ด้วย ผ่าด้านล่างไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผ่าแล้วมันจะช่วยอะไรเหมือนกัน ผมกลัวถูกยิงตายนี่แหละ นั่นไง
Mission failed.
คืออาจจะต้องแบบ แบบ ถ้ามากันหลายคนแบบผ่าแล้วให้เพื่อนลุยอ่ะ อย่างนั้นนะผมว่าน่าจะได้อยู่ ใช้นี้แล้วกัน เพราะฉะนั้น เลือกเป็น เอ้ย แต่ถ้าตัวประกันมันอยู่ใกล้ผมว่ามันก็ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่นะ ดราก้อนบีดเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นตำแหน่งอื่นให้ดูบ้างดีกว่า อ่ะ เรามาดูโล่บ้างดีกว่า มาดูชิลมา เรามาดูอาวุธนะครับ ก็มีก๊อกสิบเจ็ด มีซิก พี สองสองหก อะไรเนี่ย เอ็ม เอ็น พี จุดสี่ศูนย์ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ F นี่ไม่รู้ว่าไอ้ปืนที่หัว หัวกระสุนมันแหลมๆเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ที่ใช้กระสุนเดียวกับ พี เก้าสิบ พูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นปืนไอ้ Castle กับ S หรือเปล่าของ เอฟ บี ไอ นี่ก็ลูกโม่นะครับ นี่ก็ ก๊อกสิบแปด ออโต้ อ่า ก็ต้องใช้ปืนแรกไปก่อนละงานเนี้ย อ้อโล่มีหลายแบบเลยนะครับ อ๋อ นี่โล่กันปืนไรเฟิลเหรอ อืม อ่า เราเอาโล่ธรรมดาไปก่อนแล้วกัน อ่ะ โล่นี้มีแฟลชด้วย เฮ้ย นี่เป็นไอบีชัดๆ มาดูเกียร์กันบ้าง อืม เกียร์ก็ธรรมดานะก็ตามนั้น โอ้ย มี เอส เอ็ม จี ด้วย ไอ้นี่จะเหมือนแคสเกินไปแล้วนะ เอามา อ๋อ มันมีขีดพลังเพิ่มมาด้วยนะเนี่ย เอ้ย เล่นง่ายขึ้นนะโลอ่ะ ผมว่า กดยิงค้างได้ด้วย แต่ถ้าเรา ถ้าเรากดเองเป็นแบบนี้ ถ้าเนี่ย ถ้าเรายิงเอง แล้วเดี๋ยวผมจะกดค้างไว้ให้ดูนะ เดี๋ยวเรายิงเองไวกว่า โอ้โห ผมจะตาย ไม่ได้แล้ว ผมขออนุญาตใช้ กินเลือดก่อนแล้วกัน เอาไม่ไหวจริงๆ เออ ถ้าอย่างเงี้ย ต้องย่อ มันน่าจะเมลีได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเมลียังไง เรียบร้อย ไป เยี่ยม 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 ทำดีมาก บิช วิลลิมอนตี้ ถือว่าลดความเสียหายจากร่าง จากการโดนยิงไปได้เยอะเลยนะ ผมใช้ เอ เอ็ม จี ได้ยัง อุ้ย ใช้ได้แล้ว ใช้ได้ ใช้ได้ ขึ้นทางนี้ ไปลงทางงูนดีกว่า ได้เปล่าวะ ได้นะครับ เสี่ยงอยู่นะ โอเค
Yes, thank you.
รอด
Mission accomplished.
อ่า โอเค หวังว่าจะไม่โดน Ubisoft ฟ้องนะเกมเนี้ย <laughs> แต่คงไม่โดนหรอกครับ อ้าว มา อุ้ย skill upgrade handgun อ่า ผมบวก handgun ให้มันไปแล้วกัน เพราะว่าโล่มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งบ้าง โอ้ agent อันนี้ก็ความยากสูงสุดเลยนะ
I got this.
ฮะ ใช้ปืนพกเหรอ เอ้ย มันคล้าย Black Widow เลยเนี่ย โอ้ย มี Desert Eagle ด้วยปะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่งนี่หว่า แต่มันดูคล้าย Desert Eagle ไงไม่รู้แฮะ โอเค แล้วก็ต้องใช้ปืนแรกไปก่อนเนาะ ทำไงได้ โอเค อุปกรณ์พื้นฐานก็คล้ายตัวอื่นเลย ก็ สคิมโบ พิสตอล ก็ใช้ปืนคู่นะครับ หรือว่าจะ เอ็ม พี ห้า ก็ลองเอาปืนคู่หน่อยแล้วกัน
Agents on the scene.
มาแล้วครับป้าแอด โอ้โห คิดดีเลยใช่ไหมเนี่ยที่เอาปืนสั้นมา เฮ้ยแต่ แต่ว่าเป้าไม่บานเลยนะแบบ โอ้บานอยู่นี่ว่า เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวรอไอ้ตัวบนมาเดินไปก่อน เฮ้ย อ๋อ skill มันเป็นแบบนี้มันยิง double ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน โห ดีหรือแย่วะเนี่ย คิดใหม่ เต็มเต็ม
Mission failed.
ที่มันเขียนว่า difficult hard เนี่ย ก็สงสัยจะจริง
F B I.
อ่ะ เปลี่ยน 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 ลองมาดู recon กันบ้างครับ โอ้ ก็มี เอ็ม พี เก้า นะครับ มี Uzi มี เอ็ม พี ห้า น่าจะติดที่เก็บเสียง กับ เอ็ม พี เจ็ด ติดที่เก็บเสียง และนี่ปืนอะไรเนี่ย ซี บี เจ ไม่แน่ใจปืนอะไรนะครับ มาเราลองมาดูกันบ้าง ก็อุปกรณ์พื้นฐานเหมือนกัน อ๋อ อะไรเนี่ย Spy Camera อันนี้น่าสนใจมาก ที่ Inside Cross Door Close Door โอ้อันนี้น่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่ามองทะลุกำแพงได้หรือเปล่า อ๋อ มีนี่ด้วยนะครับ ปืนไรเฟิล แล้วก็มีปืนของคุณหญิงนะครับ และคุณลีชั่น อืม เอาเป็นนี่แล้วกันลองดู
Bust in, blast out. Changing mag.
อันนี้ผมกด Alternate นะ คือมันยิงไม่เหมือนกันอะ
Changing mag.
มันไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียงหรือว่าไงไม่แน่ใจอะ สีปืนเป็นคนละสีเลยอะ สีกระสุนอะ เกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวล่อมันไปไกลๆก่อน เดี๋ยวผมจะลองใช้ Alternate ยิงมันก่อน อย่าสเปรย์นานนะครับ เป้าบานมาก เดี๋ยวขึ้นมาในมุมผมจะลองใช้ธรรมดายิง โอ้ไม่ไหวอะ มันลั่นเร็วจริงนะแต่ว่า ก็ยังว่าแหละเป้าบาน ไม่เป็นไร ไอตัวถือมีดวิ่งไวนะครับ อย่าลืม เออ เออ โอ้ย ไม่เป็นไร ใช้ไป เนี่ยมันยิงไม่ตาย มันยิงคนไม่ค่อยตายจริงนะ ใช้ดีเนตไอ้ปืนนะ หรือว่าเราคิดไปเองวะ ผมจะรอนี่ไปก่อน ผมว่าผมใส่เกราะดีกว่าวะ ดูท่าว่ามันจะ น่ากลัวเกิน กดผิดกดผิด เดี๋ยวรอมันหันไปก่อน อื้อหือ อันตรายอ่ะ ปืนนี้อันตรายต่อตัวเองมาก เฮ้ย เสียงมันเบา มันไม่ค่อยมีคนรู้มั้งครับ น่าจะใช่นะ มันจะทำให้แบบตัวอื่นไม่ค่อยรู้ตัวนะครับ ดูท่าแล้วเนี่ย เฮ้ย กินเลือดก่อน ไม่ไหวจริง กินสิ โอเค เรียบร้อย น่าจะนะ ผมไม่แน่ใจนะทั้งสองคีย์เลยหรือเปล่า ทั้งตัว S ทั้ง Alternate เลยหรือเปล่า แต่มันเบาอยู่นะ เพราะมันติดที่เก็บเสียงด้วยไง แต่ปืนนี้คือบอกเลยว่า damage มัน มันเบามากจริงๆ ไอตัวมีดนี่คือแบบวิ่งมาประชิดตัวเราได้เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉากมันมีอะไร นี่รูๆนี่มันมีไฟขึ้นนะเห็นไหมนะ เนี่ยๆๆมันมีไฟขึ้น ผมก็เลยสงสัยคาใจเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ โอเคผมนอนหลับแล้ว คิดว่าเราเข้าจากทางนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ เราดันจากทางนี้ โอ้โหมันมีด้านล่างอีก อืม นี่ผมกดยิงสลับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดคู่ดูมันจะเป็นไง
Reloading.
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ โอเคผมลงล่างแล้ว
Changing mag.
โอ้โห แอบหลังหักได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
Reloading.
นั่นไง
Mission failed.
ไม่น่าเสี่ยงเนาะเรา
Ready to roll.
อัพ skill สิ อ้าว หมดละ มาการเล่นไม่ผ่านก็ถือว่าเป็นการให้ท่านผู้ชมดูอย่างอื่นไปด้วยในตัวนะครับ Off Duty Guy ดูสิ โอ้โห ตัวนี้น่าจะโหดนะเนี่ย มาถึงก็มี เอ อาร์ เลยนะ อันนี้ปืนลูกซองคานเหวี่ยง ถ้าไม่ใช่ปืนลูกซองเหวี่ยง อาจจะไม่ใช่ปืนลูกซอง แต่ว่าใช้ระบบคานเหวี่ยง แล้วก็ เอ เค อ่า ลองดู อุปกรณ์พื้นฐานเหมือนกัน อืม อันนี้น่าจะช่วยบัฟอะไรสักอย่างให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เยลโอ ทวิงกี้ แล้วก็อัลติเมทก็ โฮมเมคพายเนี่ยนะ คิดได้ยังไง นะลองดูแล้วกัน ผมอยากรู้ว่ามันทำให้คนตายยังไงวะ ปลาพายเนี่ย โอ้โห เอ้ย มัน มันเป็น ดี เอ็ม อาร์ ป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะครับ มันลั่นช้ามากเลย หรือเปล่า แล้วก็ แล้วก็ดีดด้วยอ่ะ ดูดิเป้าไม่ค่อยนี้เลยอ่ะ ถือว่า ถือว่าเป้าบานอยู่นะ แต่ แต่แรงอยู่นะ หยุดยั้งคนได้ไม่กี่นัดเองอะ ไม่กี่นัดก็คนก็ร่วงแล้ว ปึก อ้าว เฮ้ย โอเค ฆ่าไล่ไป เดี๋ยวผมจะไล่จากชั้นบนลงมาฆ่าชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ชั้นบนลงไปก่อน เรียบร้อย ผมสังหรณ์ใจว่าต้องกาด เคแรงอยู่นะเนี่ย แต่มาใส่กางเกงขาสั้นมา มานี่นี่หว่า อืม โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แรง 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 แรงมาก แรงมาก เรียบร้อย โหอัดหน้าเลย ผมใกล้จะได้พายแล้วนะ พูดถึงพายตาลุงคนนั้นก็หายไปเลยอะไอ้ที่ว่า Apple Pie Pie Apple อะไรอะ Pen I have a pen I have a apple อะไรสักอย่างไม่ใช่ Pie Apple นี่หว่าใช่ป่าวะ สับสนละ Apple Pen อะ Pie Apple ผมว่าผมกินเลือดตัวเองก่อนดีกว่ามั้ง ผมขอกินเลือดตัวเองก่อนดีกว่าเดี๋ยวพายเดี๋ยวค่อยดูนะ อ้าวมันต้องอันนี้นี่หว่า เอ้ย ผมผมลงมาโดยบังเอิญนะ โอเค
Mission failed.
โอเค